3 วิธีลับที่ทำให้ผู้ชายที่เปลี่ยนไปจะกลับมาสนใจคุณ แล้วเขาจะหันกลับมาดูว่า เอ้ย คุณเริ่มเปลี่ยนไป ข้อแรก คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่อยู่เหนืออารมณ์ลบ เมื่อไหร่ที่อารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้น เรารู้ว่าเรามี แต่เราจะไม่เป็น
ค่ะ
ข้อ 2 เป็นคนที่มีพลังบวก แล้ววิธีทำยังไงมองคนรักของคุณให้เป็น
ค่ะ
VIP เหมือนลูกค้า VIP ที่เรากำลังจะเซ็นสัญญาร่วมด้วย นั่นคือวิธี ผมรับประกันเลยเขาจะเปลี่ยนไปคุณอย่างแน่นอน ข้อที่ 3 เมื่อคุณรู้สึกเขาไม่สนใจ สิ่งที่เกิดขึ้นผู้หญิงส่วนใหญ่จะทำไง
ค่ะ
นอนไม่หลับกินข้าวไม่ลงโทรมปล่อยเนื้อปล่อยตัวในโซเชียลมีเดียมันจะออกแนวแบบ dark dark คุณจะต้องทำตรงกันข้ามสิ่งเหล่านี้หมดเลย นอนให้พอให้
อืม
8 ชั่วโมง ตื่นมาสามารถทำได้ไปออกกำลังกาย ไปช้อปปิ้ง เปลี่ยนรูปต่างๆในโซเชียลมีเดียให้เป็นคนที่เบิกบาน
บาน
คำว่าเบิกบานไม่เคยทรยศใครครับ